สวัสดีครับ ผมปอล้อโตครับผมวันนี้เอาโปรเจกต์ Yamaha X-Max 300 นะครับ มาให้พี่ๆน้องๆชมนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นคลิปรีวิวนะครับว่าผมแต่งอะไรไปมั่งนะครับ ก็ตอนนี้ วันนี้วันที่ 13 นะครับ ผมมาอยู่ที่ร้านพี่เซนนะครับ เซนเซเลสซิ่งครับที่อรัญญประเทศนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของผมเองครับดูบรรยากาศในร้านมีอ c เซสซอรี่หมวกกันน็อกแบรนด์เนมครับทั่วไป ก็เป็นหนึ่งร้านนะครับ ที่ใครมาอยู่แถวนี้ก็มาใช้บริการได้นะครับ ร้านสวยมากครับ ก็เลยมาเที่ยวที่นี่ก่อนรอขึ้นมอเตอร์โชว์ครับ ก็ไลฟ์ทำเป็นคลิปให้ดูแล้วกันว่าคันนี้ แต่งอะไรไปมั่งนะครับผม มาดูกันเริ่มจากชุดหน้านะครับ ชุดหน้าก็ ไล่จาก ชิวครับชิวแต่งของ TT Racing ครับในสปอนเซอร์ครับ ก็เป็นของพี่แม็กกับน้าเจี๊ยบเคสปอร์ตครับที่อยู่กันมานานแล้วแหละ ก็เริ่มจากหน้าครับมีคนถามเยอะนี่ครับวิงแต่ง เมื่อหน้ามันโล้นนะครับ เมื่อเราทำเนี่ยแล้วก็ใส่วิงเข้าไปผมเสริมด้วยการใส่วิงหน้า หรือชอบเรียกกันก็คือลิ้นใต้ไฟครับ วิงใต้ไฟอะไรแล้วแต่ใครจะเรียกครับ มันทำให้มิติรถเต็มขึ้น หนึ่งชิ้นนะฮะที่ใส่ งานชิ้นเนี้ยยังเป็นงานพลาสติก ABS แล้วเคลือบฟิล์มลายน้ำครับส่วนคาร์บอนเคฟลาเดี๋ยวผมทำตามมาทีหลังแล้วกันนะ มีการย่นบังโคลนหน้าครับ เพื่อให้ fitment ของรถเนี่ยมันสวยขึ้น มันลงตัวด้วยล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ด้วยล้อที่ใหญ่ล้อเดิมครับผม แต่ทำให้แบบสัดส่วนทุกอย่างมันโอเคขึ้นนะครับ ล้อเป็นล้อเดิมทำเป็นดิสคู่ดิสเบรกคู่จานหน้าอาราชินะครับ ความโต 320 มิลครับ ปั๊มเรเดนเมาส์ตัวชิโกะนะฮะ ล้อก็คือใช้แม็กเดิมนะครับแล้วทำเป็นดิสคู่ แผงคอเป็น upside down ของZ800 ครับ ซึ่งผม ยกแผงคอทั้งชุดนะครับ คือใส่ทั้งชุดเลยไม่ได้ทำการตัดต่อข้างบนนะครับ ซึ่งผมเปิดให้ดูในไลฟ์สดของพี่จอนไปแล้ว เปิดเก๊ะให้ดูว่ามันยังมีการปรับ rebound damper ได้ ส่วนแผงคอข้างบนครับ ก็ เป็นแผงคอแต่งนะครับของ Yamaha R6 ครับผม แฮนด์จับโช้คใส่ปั๊ม ซ้ายขวานะครับของ racingboy ครับผม ครับ ราคาถูก สวยงามครับ ดูภาพโฟกัสก่อน ครับ อันนี้ก็ลายเซ็นพี่จอนนะครับ เมื่อวานไปไลฟ์สดของพี่จอนแล้วพี่จอนก็ขอพี่จอนเซ็นให้ครับ วงเลี้ยวนะครับ ข้อดีของคันนี้ที่ผมทำจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างคือวงเลี้ยวเกือบสุดครับ เรียกว่าสุดเลยก็ได้ครับ เพราะว่า ระยะของ upside down เนี่ยที่ผมตั้งไว้ครับ แล้วก็ทำการปรับแต่งนิดหน่อยครับ มันสามารถทำให้วงเลี้ยวเนี่ยสุดเลยก็ได้ แต่นี่ที่มันสุดที่มันยังเหลืออีกนิดเพราะว่ามันติดดุมนะครับ ติดเม็ดการ ตัวปรับตั้ง เบรกครับ ระยะคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ทุกอย่างก็ยังเป็นของเดิมเพราะว่าจะจัด fitment ให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิมอยู่นะครับ เหมือนทำไม่เยอะ ครับ ตามมาต่อด้วยด้านข้างเสริมด้วย มีที่ชาร์จไฟนะถ้าคนถามคืออันนี้อะไรคือทำเป็นที่ชาร์จไฟแบตเตอรี่นะ แต่ไม่สามารถทำ jump start ได้นะครับ เพราะว่าโหลดมันจะไม่พอเป็นแค่เหมือนเสียบขั้วชาร์จใส่ อะไรประมาณนี้ครับ ถังพักน้ำครับของรถยนต์นะครับ มันดูตัวท่อคนถามว่าท่อสวย ท่อเนี่ยเป็นของงานของร้าน Euro Racing นะครับ ซึ่งสั่งพิเศษนะครับ ให้มีความยาวเป็นพิเศษและองศา ที่เข้ากับรถคันนี้นะครับ เข้ากับโปรเจกต์นี้คือจะเชิดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดูจาก swing arm นะครับ มันจะเชิดกว่าเดิมเยอะครับ ทำการยืดแท่นเครื่องออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปค่อยดูกัน นะครับ งานท่อครับสวยครับ ปลาย Kevlar เป็นท่อไทเทเนียมทั้งใบนะครับ ทั้งคอส่วนคอเนี่ยที่ต้องใหญ่ขนาดนี้เพื่อให้มันเหมาะสมกับการขึ้นมาโชว์มอเตอร์โชว์ครับ คือให้ได้สัดส่วนที่สวยครับ ประมาณ2 นิ้ว 2นะครับความโต แต่ขับขี่ได้ปกติครับ103 104ผมก็ขี่อยู่ปกตินะฮะคันนี้เครื่องเดิมครับ ปั๊มหลังครับ เป็น radial mount ของ racingboy เช่นกันนะครับ สวยครับ เป็น radial mount ตัวเล็กนะฮะซึ่งผมว่ามันลงตัว กับขนาดรถที่ทำครับ มาถึงด้านท้าย ท้ายก็ทำการตัดนะครับ คันเนี้ยของผมตัดหูโช้คออก ถ้าใครเล่น x-max ก็จะรู้ว่ามันจะมีหูโช้คออกถ้าเราเปลือยตูดอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ตัดแต่เหลือรอยไว้ครับ เพื่อเชื่อมกลับได้ ไม่เป็นปัญหาครับ แล้วก็ส่วนบังโคลนท้ายก็คือบังโคลนเดิมครับ ทำแปะไว้ให้มันได้ fitment ครับ นี่ครับ นี่คือระยะ มาดูแท่นเครื่องครับ นี่ครับทำแท่นเครื่องใหม่ครับ powder coat ดำเงา ยืดออกมาพอสมควรนะผมจำไม่ได้ว่ายืดเท่าไหร่มันฟุตหนึ่งมั้ง11 นิ้วหรือประมาณนี้ครับ เอาสัดส่วนความสวยว่านะ แล้วก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับ ก็จะมี ถังดักไอครับ เป็นอลูมิเนียมผมทำเอง ก็ดักไอน้ำมันเครื่อง อันนี้เป็นไอจากตัวแข้งหลังนะฮะ ตัวเฟืองท้าย คันนี้ผมใส่นานละนี่ของนัทเจฟเคสปอร์ตนะครับ ชุดหลัง TT Racing ครับ ชุดคลัตช์หลังครับ คลัตช์กุ้งกิ้ง <laughs> ประมาณนี้ ครับ แล้วก็มี oil cooler ดูครับ ชุด oil cooler ครับวางตรงนี้ครับกำลังสวยอะแดปเตอร์ oil ครับใช้งานได้จริงนะฮะไม่ได้ใส่หลอกนี่คือใช้งานได้จริง คันนี้คือมันเป็นโช้คเดี่ยวครับบอกเลยว่ายังไม่มีใครทำ เลย แล้วก็ตั้งแต่ทำมาเนี่ย ผมเอาไป test เสมิงประมาณ200กว่าโลครับขี่วนไปวนมาปกติแถมว่าน่าจะขี่ดีครับ ซึ่งหลักการทำเนี่ย ค่อนข้างจะยากครับมันเป็นการเปลี่ยนแนวแรงนะฮะเห็นไหมครับจะมีขากระเดื่อง มาแล้วมีกระเดื่องอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็มันดันกับโช้คครับ นี่ครับโช้คครับ โช้ควางแนวนี้เนื่องจากพื้นที่ที่เราจำกัดนะเลยวางแนวนี้ดีกว่า เป็น YSS ตัวท็อปนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดามานอนอย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่เป็นตัวท็อปซึ่งมีตัวปรับทุกจุดนะครับ ครับ นี่ก็ตัวปรับสปริง preload คร่าวๆนะเดี๋ยวผมหมุนให้ดู น่าจะเห็นเนี่ยจะมีกระเดื่องอยู่ครับ ซึ่งการทำงานกับปรับเซตเรียกได้ว่า ดีครับอารมณ์ขี่คือทดสอบลองขี่แล้วเหมือนขี่ T-Max ครับเรียกว่าขี่สนุกเลยครับ เขาเดี๋ยวเปิดต่อไปก็ใต้เบาะนะฮะ ครับส่วนใต้เบาะ ก็อย่างด้านท้ายไม่รู้เห็นไหม ก็ยังเป็น U-box ครับตัดแล้วย่น U-box ขึ้นเพราะว่าต้องหลบแท่นเครื่อง ก็ยังใช้ใส่ของได้ ใส่กองเปลือยของ KNN ครับแท้ครับ อุ้ย ประมาณนี้ครับผม เบาะทำการปาดให้เข้ารูปครับ ก็อันนี้ผมปาดเอง <laughs> เพราะทรงนี้ผมว่าสวยสวยกว่าไปใส่ไปบางๆครับ ก็โดยรวมของคันนี้ก็ เรียกว่าแต่งให้มัน ให้ fitment รวมทั้งหมดครับมันลงตัวที่สุดให้มันดูดุดูแน่นเนี่ยครับ เหมือน ก็แต่งได้ไม่ยากนะอยากแต่งกันให้ดูแต่ไฮไลท์อย่างที่ว่าครับก็คือโช้คหลังเดียวครับซึ่งมันไม่มีใครทำเลยกับยืดเครื่อง ด้วยเพราะว่ามันทำยากมากเลยครับ ก็คร่าวๆโปรเจกต์นี้ประมาณนี้นะครับเข้าไปดู ในอัลบั้มใน Facebook ผมได้นะครับ หรือใครชอบก็กดไลค์กดติดตามครับกด Subscribe ได้ครับในช่อง YouTube นะฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครอยากดูตัวจริงก็เจอที่งานมอเตอร์โชว์นะครับวันที่15 ถึง 26 กรกฎาคมนี้นะครับผมคันนี้อยู่ 3 วันเช่นเคยครับ ก็โอเคครับขอบคุณมากครับคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณสถานที่นะ ร้านพี่เซนครับ เซนเซเรซิ่งนะครับที่อรัญประเทศนะครับผม ก็พบกันคราวหน้าแล้วครับโปรเจกต์หน้าเดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวเอามาให้ชมกันครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ